โดนเพื่อนในกลุ่มบูลลี่ตลอดเลยครับว่าไม่มีทางสอบติดมหาลัยผมอยู่เฉยๆดีไหมครับอย่าไปยอมครับผมใครที่คิดใครที่เคยดูถูกเราใครที่มันแบบว่าดูถูกเราหลายๆอย่างว่าเราไม่ทำอย่างนู้นไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ต้องสนใจคนพวกนี้ครับเขาไม่มีค่าเพียงพอที่จะมาตัดสินชีวิตใครนะครับผมชีวิตเขาเองยังเอาไม่รอดเลยนะครับก็ชีวิตใครชีวิตมันนะครับถามว่าเขาอาจจะคิดว่าเขาดูดีกว่าเรานะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วว่าความสุขเกิดจากเกิดจากความคิดเราคุณค่าของมนุษย์เกิดจากความคิดเราไม่ได้เกิดจากเงินทองและฐานะทางบ้านที่ดีคุณค่าของชีวิตหรือว่าความสำคัญของคนนะครับวัดจาก ความคิดของเราเท่านั้นความคิดการแสดงออกของเราคือคุณค่าของคนการที่คนอื่นมาดูถูกใครก็แล้วแต่หรือว่ามาตัดสินชีวิตใครก็แล้วแต่คนคนนั้นไม่มีคุณค่าเพียงพอที่จะ ที่จะเชิดชูหรือว่ายกย่องว่าเขาเก่งกว่าเราเขาจะว่าจะด่าจะอะไรเรามันก็ไม่เกี่ยวมันไม่ใช่ความจริงนะครับความจริงเรารู้อยู่แล้วนะครับเขาบอกเราทำไม่ได้เราอยากชนะเขาเราก็ไปทำให้ได้ดีกว่าที่เขาพูดนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้อยากชนะเขาเราก็เฉยๆอะทำไมผมจะติดก็ได้ผมจะสอบติดก็ได้ผมจะไม่สอบติดก็ได้ผมก็ยังมีความสุขในสิ่งที่ผมเป็นการศึกษาไม่ได้วัดคุณค่าของคนทุกคนนะฟังไว้นะใครที่เรียนไม่จบนะครับใครที่เอ่อ เขาเรียกว่าต้องออกจากโรงเรียนก่อนหรือว่าต้องไปทำงานก่อนอะไรพวกเนี้ย คนรวยบางคนมีเงินเป็นพันล้านจบแค่ประถมเยอะแยะมากมายลองไปอ่านประวัติคนรวยทั้งหลายแหล่นะบางคนกว่าจะค้นพบตัวเองเจอเนี่ย อายุประมาณสี่สิบแล้วขึ้นไปห้าสิบหกสิบแล้วเพิ่งจะมามีธุรกิจตอนอายุเยอะๆนะครับเท่ากับว่าถ้านายยังพยายามอยู่ยังพยายามอยากทำในสิ่งที่นายยังอยากทำอยู่ทำไปเรื่อยๆทุกวันเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จเลยสำเร็จเองนะครับจงจำไว้ว่าคิดดีทำดีพูดดีเวลานายทำสิ่งที่ดีทุกอย่างมันจะกลับมาหานายแม้ว่านายจะต้องการหรือไม่ต้องการและเช่นเช่นเดียวกับคนที่ทำไม่ดีนะครับสิ่งที่ทำไม่ดีหรือพูดไม่ดีใส่คนอื่นนะครับวันหนึ่งมันจะกลับมาหานายแม้ว่านายจะต้องการหรือไม่ต้องการนะครับมันคือกฎของธรรมชาติทำอะไรก็จะได้อย่างนั้นนะครับนายอยากได้สิ่งที่ดีก็พูดดีคิดดีใครด่าเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับคำด่าไม่ได้ทำร้ายเรา นอกจากเราจะรับคำด่านั้นมามันถึงจะทำร้ายเรานะครับผมโอเคนะครับปล่อยให้คำด่าหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีวนอยู่ในหัวปล่อยให้ความคิดขยะแบบนั้นวนอยู่ในหัวคนด่าก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องเอาขยะของเขามาใส่ในหัวเรานะครับก็จงเชื่อมั่นในตัวเองครับนายทำได้มนุษย์เก่งมากๆสามารถทำได้ทุกอย่างบนโลกนะครับอยู่ที่ว่าเราจะทำมันไหมเรามีความพยายามเพียงพอหรือเปล่านะครับ
แถมคนในกลุ่มชอบบูลลี่ผมอีกครับว่านิสัยเหมือนผู้หญิงเวลามีทุกข์ก็ชอบเก็บไว้คนเดียว
อย่าไปสนใจครับเราฝึกตัวเราเองนะครับถ้าอยากให้จิตใจเข้มแข็งก็ฝึกจิตใจฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบันนะครับเมื่อจิตเรา level up หรือว่า เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นนะไอ้พวกคำพูดพวกเนี้ยไร้สาระไม่ต้องเก็บมาคิดนะครับ ทุกคนบนโลกเนี่ยถูกวิจารณ์ถูกด่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคนที่ไอ้พวกมนุษย์ที่มันไม่ดีอ่ะหรือว่าความคิดมันเป็นพวกหัวในมีมีแต่ขยะอะไรเงี้ยมันก็จะพยายามจะโยนขยะใส่คนอื่นตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะขยะมันเต็มหัวไง ก็ไม่ต้องสนใจใครจะโยนขยะมาก็ไม่ไปรับมันครับผมทุกคนบนโลกจำไว้นะทุกคนบนโลกไม่ว่าจะทำดีขนาดไหนมันจะมีมุกพวกไอ้มนุษย์ขยะเนี่ยคอยจะปาขยะใส่คนอื่นอ่ะเป็นเรื่องปกติครับทุกคนต้องเคยเจอนะไปถามได้เลยรอบตัวนายไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าคนรอบข้างที่หรือใครก็ได้ที่เขาทำดีมากๆอ่ะถามว่าเคยโดนด่าไหมเนี่ยนายลองไปถามใครก็ได้รอบตัวนายทุกคนเลยที่นายรู้จักอ่ะถามเขาว่าเคยโดนด่าไหมทุกคนเคยโดนด่าฮะบางคนทำโคตรดีเลยทำดีมากๆทำที่แบบว่าดีขนาดช่วยคนเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนยังโดนด่าเลยครับก็คือไม่ว่าใครก็จะโดนด่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่เราเรา เราเนี่ยใครจะด่าเราก็ได้มันไม่ใช่ตัวเราครับมันจะด่าอะไรก็เรื่องของมันนะมันเป็นเรื่องของความคิดของเขาฮะเราจะไปเปลี่ยนแปลงความคิดหรือว่าจะไปคิดแทนเขาไม่ได้ครับมันคือสมองของเขาเขาอยากจะจมอยู่ในโคลนตมหรือว่าจมอยู่ในกองขยะก็เรื่องของเขาครับเราช่วยอะไรเขาไม่ได้ฮะเราก็มีหน้าที่ฟังเรื่องจริงป่ะไม่ใช่เรื่องจริงปล่อยผ่านครับเขามาว่าเราทำไมเราต้องไปเก็บมาคิดอ่ะเขาเป็นใครอ่ะเขาอยู่ในโคลนตมแล้วเขาชวนเราลงไปเราจะลงเหรอถ้านายไม่อยากลงไปว่าอยู่ในโคลนหรือว่าในกองขยะที่เขาอยู่อ่ะนายก็ไม่ต้องสนใจคำพูดครับคำพูดไม่เคยทำให้ใครตายนะครับผมมีแต่เราไปรับมาจนจมกองโคลนตายเองเท่านั้นเนี่ยเท่านั้นแหละก็จงเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ถ้าถ้าไม่อยาก ไม่อยากรู้สึกเป็นทุกข์กับคำพูดพวกนี้อย่าไปเก็บกลับมาคิดครับอย่าไปสนใจเลยดีกว่าได้ยินแล้วก็ปล่อยผ่านฮะไม่ได้เกิดประโยชน์กับชีวิตเราครับ แต่ถ้านายจิตใจไม่เข้มแข็งพอก็ให้พยายามรับรู้ปัจจุบันรับรู้ลมหายใจเข้าออกอันนี้คือพื้นฐานของการเก็บเลเวลสติหรือว่า พลังจิตวิญญาณของนายทั้งหลายแหละที่นายความเชื่อของแต่ละคนนะครับก็นายก็รับรู้ลมหายใจเข้าออกทุกเวลาทุกการกระทำไม่ว่าจะนั่งนอนเดินกินอะไรอย่างเงี้ยพยายามรับรู้ลมหายใจนี่แหละคือการพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็งเวลาเจอผลกระทบหรือว่าสิ่งรอบข้างที่มันไม่ดีนายก็จะสามารถคงอยู่ได้แบบมีความสุขนะครับไม่มีผลกระทบอะไรเลย ไม่ต้องไม่ต้องกลัวฮะพวกนี้ทุกคนต้องเจอมาหมดหมดทุกคนอยู่แล้วไม่ใช่แต่ไม่ใช่แต่นายนะอย่างพี่ตอนเด็กๆนะพี่เป็นคนขนาดพี่เป็นคนเกเรสู้คนทุกคนนะคือไม่ยอมใครเลยนะครับยังโดนด่าเลยยังโดนอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มันก็มีเรื่องคือตามเคลียร์เท่าไหร่มันก็ไม่หมดมีคนด่าเราไปทำร้ายเขามีคนด่าเราไปทำร้ายเขามันก็วนอยู่อย่างเงี้ยเสร็จแล้วมันก็ทำร้ายกันไปทำร้ายกันมามีแต่เรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น พอวันหนึ่งพี่มาเข้าใจว่าอ๋อมันคือแบบนี้มันคือทุกคนโดนด่ามีคนมาด่าพี่ก็เฉยๆก็ปล่อยผ่านไม่ได้สนใจด้วยซ้ำนะจนกว่ามันจะมาทำร้ายเราเราถึงจะสู้มันอะไรเงี้ยก็ ปล่อยผ่านทุกอย่างฮะไม่ได้สนใจเลย
อัพดวงพิมพ์ผิดฮ่าฮ่า
ก็แค่นั้นอะมันก็จะเจอแต่เรื่องดีๆเราคิดดีทำดีพูดดีปล่อยแต่สิ่งที่ดีออกไปนะสิ่งที่ดีเหล่านั้นจะกลับมาหาเราเองนะสู้ๆนะทุกคนใครที่โดนบูลลี่หรือว่าโดนด่าในโรงเรียนอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับอย่าไปคิดว่าไอ้คนนู้นมันดีไอ้คนที่มาบูลลี่เรามันชีวิตดีจังไม่จริงครับผมใครที่ด่าคนอื่นหรือบูลลี่คนอื่นบอกเลยนะครับคนนั้นแหละจะเป็นทุกข์ยิ่งกว่าคนที่โดนบูลลี่อีกนะแต่ถ้าคนโดนบูลลี่แล้วเขาโดนกระทำหรือทำร้ายนะครับอันนี้มีกฎหมายรองรับมีกฎหมายชุมชนกฎหมายโรงเรียนกฎหมายอของประเทศรองรับเลยนะว่าการทำการถูกทำร้ายหรือการโดนบูลลี่โดย ในกรณีที่โดนกระทำรุนแรงอะไรพวกนี้ก็สามารถเอาเรื่องได้บอกผู้ปกครองได้ฮะอันนี้คือมีกฎหมายรองรับแต่ถ้าเขาแค่ด่าเขาว่าอะไรพวกนี้อย่าไปสนใจฮะไอ้พวกเนี้ย สมองมันคิดได้แค่นั้นนะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับอย่าไปสนใจพวกที่มัน ไม่ดีอ่ะ หาเพื่อนที่ดีครับหาเพื่อนที่ ขยันเรียนขยันทำงานคบกันไว้ฮะจะได้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะครับไอ้พวกที่แกล้งคนอื่นหรือว่ามีแต่เรื่องมีแต่ปัญหามีปัญหาวิ่งเข้าหาเพื่อนอะไรเงี้ยก็เลิกคบไปให้หมดครับคบแต่เพื่อนดีจะเจอแต่สิ่งที่ดีนะครับ ตั้งแต่รู้จักพี่ผมก็ไม่เคยพวกผมก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีอีกเลยอ่ะ <laughs> ถ้าบอกว่านายมีมีมีเขาเรียกว่ามีสติที่ดีแล้วก็เข้มแข็งมากๆนะแบบเนี้ยถ้าใครที่รู้ว่าตัวเองผิดเมื่อไหร่แสดงว่านายมาถูกทางแล้วนะ แสดงว่านายมาถึงสติขั้นที่มันเตือนตัวเองแล้วนะว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีถือว่านายสุดยอดแล้วนะ เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ ผมเลิกคบเพื่อนที่นิสัยไม่ดีแล้วครับตอนนี้ไม่มีเพื่อนแล้วเก็กโคจะบอกงี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนไม่มีเพื่อนคนไหนหรือว่าใครบนโลกนี้สามารถช่วยให้นายได้ได้รับสิ่งที่นายอยากได้แล้วยิ่งใหญ่ในชีวิตนะครับต้องเป็นตัวนายเองเท่านั้นนะเชื่อพี่ป่ะไม่เชื่อลองพยายามในสิ่งที่นายอยากได้ด้วยตัวนายเองนะและ จะมีคนรอบข้างมา support นายเองนะครับอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นเพราะเราคือที่พึ่งแห่งตนที่สุดแล้วถ้านายยังหวังพึ่งคนอื่นอยู่ประสบความสำเร็จยากมากครับยากที่ขนาดที่ว่าโคตรยากเลยแต่ถ้านายพยายามด้วยตัวนายเองนะวันหนึ่งยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนถ้านายไม่เลิกทำในสิ่งที่นายอยากจะทำหรืออยากจะเป็นนะครับ อย่าไปสนใจธนกิจ สู้ต่อไปวันหนึ่งเป็นวันของนาย ถ้านายไม่เดินออกนอกลู่นอกทางเองนะครับวันหนึ่งนายก็จะเจริญกว่าไอ้พวกที่มันคอยด่าคนอื่น
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel